ดูซีรีส์กันหน่อยไหม
จันทร์อังคาร สองทุ่มครึ่งทางโมโน 29เลยครับพี่เป๊กครับ
ใช่ซีรีส์แอคชั่นฟอร์มยักษ์สัตย์เสือ สัปดาห์ที่แล้วนะคะออกอากาศไป2ตอนแรกบอกได้เลยว่ามันสะใจนี
นี่
่
เรตติ้งดีด้วยครับพี่เป๊กครับผม
พากันลุ้นนะคะว่าเหล่าสี่เสือเนี่ยจะหนีออกมาจากเกาะได้หรือไม่ วันนี้พวกเขาค่ะสามารถหนีออกจากเกาะลืมได้แล้วนะคะแล้วก็เริ่มเดินทางเข้าเมืองเพื่อทวงความยุติธรรมทำนี่โดยมีอัมภัยนะคะตำรวจน้ำดีนะคะที่ต้องสูญเสียทุกอย่างนะคะรับบทโดยคุณชาคริตแย้มนามค่ะเป็นแกนนำที่จะพาทุกคนล้างแค้นแต่จะสำเร็จหรือไม่ต้องติดตามค่ะ
นี่ โอ้โห และเรื่องนี้บอกเลยนะฮะใครที่เป็นคอบูต้องติดตามเลยเพราะว่าในเรื่องมีพี่เต๋าสมชายเข็มกัดนะน้องทีมธนบดีแล้วก็คุณซิดนีย์สุพิชาอยู่ในแก๊งของสี่เสือในสัตย์เสือด้วยนะครับคืนนี้อย่าลืมติดตามชมนะฮะคืนวันจันทร์และอังคาร สองทุ่มครึ่งกับสัตย์เสือทาง Mono29 ที่หน้าจอเลยนะฮะติดตามกันได้นะครับ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง